จะไม่กล้าซักผ้าตอนกลางคืนอีกต่อไปเมื่อคุณได้ลองเกมนี้ Late Laundry ในเกมนี้คุณคือชายผู้โชคร้ายที่จะต้องมาเผชิญกับเหตุการณ์ระทึกขวัญในขณะที่ออกมาซักผ้าตอนเที่ยงคืน ถึงนี่จะเป็นเกมสั้นๆ แต่ผมรับรองความน่ากลัวด้วยตัวผมเองโรสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเอง BTB แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม Late Laundry หรือการทำความสะอาดซักผ้ายามดึกนะครับผม แล้วคนบ้าอะไรเขามาซักผ้ายามเที่ยงคืนวะเนี่ย เอาละมาถึงเป็นที่เรียบร้อยละตอนนี้เรามีตะกร้าผ้าในมือโอ้ผ้าแข็งมาก คุณพี่ไม่ได้ซักมากี่วันครับเนี่ยโอเค ขออนุญาตเข้าร้านได้เวลาทำความสะอาดผ้าแล้วหมายถึงว่าการปั่นผ้านั่นเอง เราไม่มีตู้ไหนที่เราสามารถใช้งานได้เลยมีอันนี้เขาเปิดไว้ให้เราอย่างน่าสงสัยฉะนั้นเราจะเอ้ยลืมเอาน้ำยาซักผ้ามาเลย ไม่แน่อาจจะหาหยิบได้จากที่แถวนี้ ก่อนที่จะหยิบน้ำยาซักผ้า คุณพี่ช่วยหยิบตะกร้าออกมาก่อนได้ไหมอะฮัลโหล พนักงานไม่มีใครอยู่จริงๆเหรอประตูเปิดได้ไหม อุ้ยประตูตีหน้าเอาละ ตูต้องเอาขวดไหนล่ะ ความรู้สึกเหมือนแบบว่าแม่ใช้ไปซื้อของแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหยิบอันไหนเข้าตะกร้าดีอ่ะ มันวางแบบโคตรกับดักอ่ะ just what I needed อุ๊ย ตายแล้ว ปิดประตูเหยียบเล็บขบเลย อะไรอะไรอะไรวะ อะไรอุ้ยแต่เกมนี้เขาก็แอบทำดีเออเดี๋ยวอะไรอ่ะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมเห็นปะ มันมีสองขาก้อนกลมๆอ่ะ เวรกรรมจากการกินก๋วยเตี๋ยว เราโดนผีลูกชิ้นเล่นเข้าให้แล้วทุกคนโอเคได้เวลาที่จะทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยได้เวลาปิดตู้ปิดเข้าไปเอาละ เอาไม่เอาตะกร้ามันจริงเหรอพวกฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้กดที่ตู้นะผมกดที่ไอ้เครื่องไอ้เขาเรียกน้ำยาซักผ้านะ เอา เดี๋ยว ผมออกห่างหน่อยดีกว่า อุ้ย God damn อุ้ยเดี๋ยวอันนั้นตัวอะไร ฉันเห็นแกนะพวก ฉันเห็นแกหลบอยู่หลังพุ่มไม้นะไอ้ผีไส้กรอก กิ้งรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ข้างนอกมันกำลังจับตามองเราอยู่ อย่ามองกันเยอะได้เขินนะที่ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่สำหรับการซ่อมไฟหรือเปล่ามันอุ้ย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 ไม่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 มีใครอยู่พนักงานลาออกหมดแล้วใครเขาทำงานยามดึกที่นี่ไม่เปิด24ชั่วโมงถึงหน้าร้านมันจะบอก24ชั่วโมงเหอะที่นี่เป็นเซเว่นมึงออกไป กดหาป้ามึงเหรอ ผมต้องเดินไปดูจริงเหรอใครกดวะเฮ้ยมือ มันมีภาพด้วยมันบอกว่าช่วยผมด้วย ใช่ช่วยผมด้วยตอนนี้ช่วยผมด้วย วางให้เลย ขอบคุณมากนะเจ้าสัตว์ประหลาดน่าสงสัย ก็ไปพูดกับมันเนาะ เวลาเปิดสวิตช์โอเคสับสวิตช์ไปที่เรียบร้อยปึ๊บโอเคตอนนี้เราสามารถเปิดทำงานต่อได้ไปเจ้าเครื่องซักผ้าทำงานอย่างเต็มที่ เครื่องซักผ้าอะไรวะ Jesus ไอตัวข้างนอกมันรู้แล้วว่า เราอยู่ที่นี่ แล้วมันฆ่าเราแน่อุ๊ยอ้าว แล้วใครเอาผ้ากูไปไหน มึงลากผ้ากูไปทำไม เอาไปกองไว้นอกร้านเพื่อ ไม่ออกไปหรอกนะ หรือเราต้องออกไปเอาไปออกไปก็ได้อะ เอ้ยอันนั้นมัน เอ้ย ผู้ชาย ไม่นั่นเสื้อผ้ากูอุ้ยจุตุย โอ้โหเดี๋ยวกูตกใจอะไรก่อนดี จะต้องไปออกจากไปจากที่ <laughs> พูดเป็นภาษาเลยต้องไปที่รถเห็นผู้ชายตกลงมาจากฟ้าสิ่งที่มันทำคือมันเป็นห่วงเสื้อผ้ามัน เอ้ยผมแงะประตูเลยแล้วกันนะ แงะไม่ได้อันนี้เปิดไม่ได้ข้างหลังเปิดไม่ได้มันมี crowbar ตรงนั้นผมอาจจะต้องใช้ crowbar ในการทำอะไรสักอย่างขออนุญาตอุ้ยอะไรวะฟลิก มันพังหน้าต่างเข้ามาต้องเงียบเข้าไว้ เอ้ย that the stuff นี่แหละของดีของเด็ดเจ็ดย่านน้ำไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันเห็นเราเป็นอาหารอย่างแน่นอน มันจะเดินมาปะวะ ผมว่ามันเดินมาแน่เลย กูแงะเสร็จกลับละ อุ้ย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  นี่เมื่อกี้ผมแงะได้ไงวะ ผมใช้พลังจิตแงะ ผมเดินไปอุ้ย ผมจะยังไม่ใจร้อนผมจะรอให้มันเดินออกไปก่อน เพราะชีวิตฉันมีหมานำทางแม่งหมาตัวเบ้อเร่อเลยหมาแม่งสูงกว่า2 เมตรดิมั้งน่ะเดินมุกไปวนมา เสียงมันใกล้มากอะผมให้มันเดินมาแบบว่าเดินมาใกล้ๆแล้วก็เดินวนกลับไปไกลๆก่อน เกมนี้มันกดวิ่งได้ใช่ไหมตามปกติแล้วมันกด shift วิ่งได้ใช่ไหมผมอ่าน tutorial มันบอกว่ามันกด shift วิ่งได้อะกด control นั่งกด shift วิ่งอะผมรู้แค่นั้นอะ เอาละ กูไม่รู้แล้วกูวิ่งก่อนกูอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้ากูจุกเลยไงล่ะกูจุกเลยจุกไม่ทันกูหรอกไม่ทันอุ้ยเดี๋ยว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 พี่ชายพี่ชายใจเย็นพี่พี่ชายใจเย็นพี่พี่ชายใจเย็นพี่มือสั่นหมดแล้วพี่ เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าใกล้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 กูจะไปกลับดูข้างหลังกูจะไปดูรถขึ้นรถโอ้ย โอ้ย มันตามมาแล้วเออเหยียบแม่งอุ้ยชอบเกมนี้จังเลย <laughs> ขอบคุณสำหรับการเล่นขอบคุณสำหรับการรับชมเช่นกันครับผม